ไม่รู้ถ้าปูให้เปิดถึงจะเปิดได้ปูไม่เปิดเปิดไม่ได้หรอกไม่รู้จริงๆต้องกา้าเดี๋ยวค่อยให้แฝกจะนั่งรอข้างนอกแล้วค่อยพาพัดมาข้างในเพราะไม่ค่อนมานั่งข้างใน วันนี้ไม่นับนะปีโป้วันนั้นนับเท่าไหร่ปีโป้ <c oughs> วันนี้ฉันไม่นับนะ <c oughs> วันนั้นที่นับเละเท่าไหร่ที่เปิดได้16สิไอปีโป้มั่วมากถามยังงงเลยนะวันนี้ถ้าปู่ให้เปิดนะขอเวลา5นาทีนล้วเราถูกชนกุ้งน,น้อ ฮะแอนด้าแม่จมูกมชนน่องพอดีจะเข้ามันจะเข้าไปข้างนอกงั้นไม่ออกเหรุงแจ้บอกว่าไม่ออกใช่ไหมถ้าอย่าง้งงาองาัดสนนั้นไม่ออพอมาติดสลักลุงขางเออนะฮะลุงแจ้รู้ได้ยังไงล่ะถ้าปู่ให้เปิดแต่ลุงแจห้านาทีให้ตั้งสิถ้าปู่ไม่เปิดให้เอาช้างมาฉุดก็ไม่ได้แจ้บอกว่าเปิดไม่ได้ปู่ช่วยจัดการลุงแจ้ให้เปิดเลย ได้บอกเปดไม่ได้เป็นไงอย่ามาเล่นนะอูงูเจ๊บ้ามัาเร็วมาขาบเดี๋ยวนี้มาขาบเลยดูทงบูขาดเลยเกิดอาการดูหมิ่นไปนิดต่อยโดยไม่ตั้งใจอืมสาธุกวันมากเลยอืออยู่วิ่งไรยังไม่ถึงนาทีด้วยยังไม่ถึงนาทีครับ นี่ให้บันทึกไวเลยนะนีแจเชื่อ,อยังเชื่อ,อยังคะครับนี่แหละรวิหารคงป่อันนี้ขีดวงหน้ารวยอันนี้รวยเลยร้อยเท่าไหร่เนี้ยร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าสิบแปดร้อยห้าสิบแปดนีวางหน้า <15 8. S 1> นี่ห้าแปดนี่นี่สร้างพิเศษมเลยี เดี vale mm ๋ยวให้ล oh, yeah. ูกศิษย uh ์กษาอาจารย์เชียร์ให้ไปนั่งทางนั <siege> ้นเพื oh, ่ออาจารย์กับนักเรียนนี่ร้อยห้าสิบแปดนะคะส่วนข้างล่างมีอะไรบ้างเดี๋ยวก็ว่ากันไม่ได้ถึงมากเลยนด้วยทองก็่วยไ้คแจ้เห็นไหมคุณแจ้เล่นนิดเดียวเองปูเปิดเลยนี่เพชงมี่ทองด้วยครับทองนี่สีฟ้านี่หายากนะสีฟ้าแดงฟ้ารวยเนี่ย เมื่อกี้ใครเห็นไหมเหตุการณ์บันทึกอยู่ัูเอออันนี้เต็มนะเดี๋ยวจะดูด้านล่างอันนี้เราต้องขยับเพื่อที่จะดูด้านล่างว่าเป็นอะไรเต็มปิงนี้อ่ะเดี๋ยวก็แค่นี้ก่อนเพื่อจะถ่ายภาพนิ่งนะพี่แม่นนะเห็นภาพนิ่งด้านบนโอ้ยรวยเงินรวยทองนี่ไม่สั่ ใช่หยิบไม้สักโต่ลองหน้าดูเน,นื้อหน่อยครัวโตครัวโตสองสี่หนึ่งหนึ่งน้องนายมาจัดการทิน้องคุณนายเฮ้ยไม่ใช่ ด้านหนแกล้งเฉยๆให้ได้คำๆก่อนเมื่อกี้ยังใส่รองเท้าว่าจะเปิดจะต้องถอดกุญแจละเทศส์ส์ตลงขั้วเงินหมื่นห้านะครับแก้เห็นไหมตอนแก้เล่นนิดเดียวเองปู่เปิดเลยเม็ดมดงนี่สีฟ้านี่่ะย่ายนะสีฟ้าแดงเนี่ยาดวยเนี่ยเนี่ยค่ะ เมื่อกี้ใครเห็นไหมเหตุการณ์บันทึกอยู่เอออันนี้เต็มนะเดี๋ยวจะดูด้านล่างอันนี้เราต้องขยับเพื่อที่จะดูด้านล่างวนะ่าเป็นอะไรเต็มปิงน,นี้อ่ะเดี๋ยวก็แค่นี้ก่อนเพื่อจะถ่ายภาพนิ่งนะพี่แม่นะภาพนิ่งด้านบนโอ้ยรวยเงินรวยทองหยิบไม้สักไม่ใช่หยิบไม้สักถูก ตัวโตตัวโตสองสี่หนึ่งหนึ่งน้องนายมาจัดการทิน้องคุณนายไม่ใช่น้องพระนายแกก้งเฉยๆให้ได้คำคำ